สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision ควันหลง ความหวังความฝันของคริสติน่า ลูกสาวลาวลุ่ม ลาวเทิง โซเวียต จากสมัยราชอาณาจักรลาว มาจนถึงยุคสปป.ลาว เพิ่งมีนางงามเข้าร่วมประกวดมิสยูนิเวิร์สเพียง 4 คนครับ คือนุ้ยสุภาพร สมวิจิตร ออน ออนอนง หอมสมบัติ เม วิจิตตา พรวิไล และคริสติน่า ราชสิมมา เมื่อวันที่ 18 มีนาที่ผ่านมาครับ ศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวหรือชปล.และกองประกวดฝ่ายลาว ได้จัดงานเปิดตัวคริสติน่า ราชสิมมา ผู้ครองมงกุฎมิสยูนิเวิร์สลาวปี 2020 เป็นตัวแทนสาวลาวไปประกวดมิสยูนิเวิร์สปี 2020 ที่ฟลอริดาอเมริกาครับ ท่านผู้ชมจะทราบไหมครับ ว่าคริสติน่ากว่าจะฝ่าโควิดบินไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2020 ก็มีอุปสรรคหลายอย่างพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของวีซ่าก็ได้มาแบบเฉียดฉิว แถมทีมงานฝ่ายลาวก็ขอวีซ่าไม่ได้ เธอจึงต้องเดินทางคนเดียวไปอเมริกาเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วครับ วิไลคำ ราชสิมมา บิดาของคริสติน่า ไปเรียนต่อที่เบลารุส State University สมัยสหภาพโซเวียต จึงได้แต่งงานกับนาตาลี ชาวเบลารุส ทั้งคู่มีบุตร 2 คนครับ คือคริสติน่า ราชสิมมา และเดมิทรี ราชสิมมา คริสติน่ามียายชื่อ เพชรสมร ราชสิมมา ชาวเผ่าละเวน เมืองเหล่างาม แขวงสารวัน ซึ่งเป็นนักปฏิวัติหญิงลาว และเคยเป็นกรรมการศูนย์กลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ได้ทำงานใกล้ชิดท่านประธานไกรสอนพรหมวิหาร ส่วนปู่ชื่อมหาคำแดง ชาวลาวเวียงจันทร์ ก็เป็นนักปฏิวัติรุ่นบุกเบิกเช่นเดียวกันครับ อดีตนักหนังสือพิมพ์ลาว จึงกล่าวว่าคริสติน่าเป็นส่วนผสมของสาวลุ่ม ลาวเทิง และเบลารุส อดีตสหภาพโซเวียต หลายคนคงรู้ประวัติเธอไม่มากนะครับ วันนี้เราจะเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง โดยหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งมิสลาวในปี 2012 ครับ เธอก็เข้าสู่วงการบันเทิงลาวอย่างเต็มตัว ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในแวดวงนางแบบจนถึงทุกวันนี้ครับ นอกเหนือจากการเป็นนางแบบมืออาชีพแล้ว เธอกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโทในประเทศไทย และใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้วครับ และเธอก็ได้ทำงานร่วมกับบริษัทโมเดลลิ่งด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้ก็สรุปแล้วว่า Miss Universe ไม่ใช่เป็นของคนลาว แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนลาว ที่ได้ส่งแม่หญิงลาวที่สวยที่สุดในลาว ไปยืนเฉิดฉายและประกาศความเป็นลาวสู่เวทีสากลระดับโลก พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายด
ฝากกดีติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ